ที่งงกันมากก็คือสนามบินเบตงท่านผู้ชมคะจำได้นะคะเมื่อวันจันทร์ท่านนายกไปทำพิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการปรากฏว่าเปิดได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะล่าสุดมีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินจากเบตงกรุงเทพอะค่ะเป็นเที่ยวบินของวันนี้กับเที่ยวบินของวันศุกร์
ยิ่งใหญ่
คืองงไหมคะวันจันทร์เพิ่งจะเปิดดูสิแต่ แต่วันพรุ่งนี้เที่ยวบินยกเลิก
อืม
เออมันเกิดอะไรกันขึ้นวันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกอะค่ะ ถามท่านคือจริงๆก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้แหละ แล้วพอถามถึงเรื่องนี้ปรากฏว่าท่านนายกเหมือนจะเพิ่งรู้จักสื่อด้วยซ้ำนะคะพี่ไก่ท่านยังเอ้า
อืม
ยกเลิกเหรอไอ้ที่ไปเปิดวันจันทร์ยกเลิกเหรอ
ไม่มีอะไรนะ ยกเลิกเหรอ ก็นั่นดิ ก็ต้องไปหาวิธีแล้วจะให้ทำไงอ่ะต้องหาวิธีการอื่นยังไงดี ก็ต้องไปหารือกันตรงนี้ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวการเปิดประเทศเรากับมาเลเซียกับต่างๆก็จะพัฒนาขึ้นเนาะแต่ก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะผู้ประกอบการเขาขาดทุนเขาก็ไม่ไหว มันมีสนามบินย่อมดีกว่าไม่ดีใช่ไหมล่ะ หรือไม่ควรมี ไม่ควรทำอะไรใหม่เลยหรือไง คิดดิคิดคิด
อืม
อืมเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าเออก็นั่นน่ะสินะวันนั้นที่เดินทางไปเนี่ยทางฝั่งผู้ประกอบการเขากำลังอยู่ระหว่างการประเมินเลยนะว่าจะคุ้มทุนไหมคือสายการบินที่บินก็คือนกแอร์
ใช่
ท่านนายกก็บอกนกแอร์ก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันคุ้มไหมเนี่ยแต่ละเที่ยวเพราะว่าผู้โดยสารมันไม่เพียงพอแต่รัฐบาลก็จำเป็นจะต้องดำเนินการท่าอากาศยานเบตงต้องมีเพื่ออนาคตวันข้างหน้า หลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงต้องดูจะหารือกันว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแต่ส่วนตัวท่านบอกว่าท่านเห็นใจผู้ประกอบการถ้าเขาขาดทุนเขาก็ไม่ไหวแล้วท่านก็ทิ้งท้ายแต่การมีสนามบินมันก็ดีกว่าไม่มีไม่ใช่เหรอ
อืม
เนี่ยค่ะคือเออมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ไก่
อืม
เปิดอย่างยิ่งใหญ่ปรากฏว่ายกเลิกนะคะแล้วก็บอกคนที่ซื้อตั๋วไว้แล้วมันมีด้วยนะคะคนที่ซื้อตั๋วไว้แล้วอ่ะแจ้งบอกถ้างั้นไปขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่แทนค่ะ
อา
จากเบตงให้ไปขึ้นเครื่องที่หาดใหญ่เพราะฉะนั้นไปดูในมุมของผู้ประกอบการนะคะล่าสุดเนี่ยนกแอร์เขามีหนังสือชี้แจงออกมาเลยนะคะเขาบอกว่ามันเกิดจากความผิดพลาดในการวางแผนทางการตลาด
อืม